สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
วันละร้อยเนาะ
วันนี้จะมาสอนทำข้าวปุ้นปลาแดกนัวครับ
มีไหม
ส่วนผสมก็จะมีพริก
นิดหน่อย
น้ำตาล เกลือ ผมลืมไปไม่มีเกลือ
มันติดน้ำตา
ตอนนี้ก็กำลังแกะพริกครับ
พัดลมมันจะพัด
พอทำเองก็อยากกินเอง
จากนั้นก็
ทำเองก็อยากกินเองเลย ต่อไปก็แกะน้ำปลาร้า
มันมัน
ไม่ใช่กะปิ
อร่อย
เทเลย แย่แย่แล้วก็จะใส่ผัก ผักเยอะๆเลย พริก
โคลนเคลง
ต่อไป
โคลนเลง
คนละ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 
คนเลย คนเลย คนเลย
อันนี้ร้านนี้มีแต่ปลาร้า
คนให้เข้ากัน เย่
เอ้ามาสองอันเด้
ปลาตองเอาเหรอ
ซึ่งกับปีเรื่องปลาร้า
แซ่ บแน่เลย
อ๋อนี่คือปลาร้าเออนี่คือกะปินี่คือปลาร้า
แซ่บนัว ดีแน่
หรือจะปนก็ได้
เดี๋ยวกินไว้ทำว่า ครับ นั่งลง
แซ่
มันเคยมาเคย
บ กินโชว์ด้วยสิ
กินก้อนข้าวปุ้นที่ถูกต้องก็คือ
นั่น ลิ้นเงี้ยวๆเด้อ
เอาถ่ายด้วย
ลิ้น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 
เออ
โอ้ย แซ
อืม ห่วาน
บครับ
หวานด้วย
เอาแม่เอาแม่